ยักษ์ทำได้ไงไหนยักษ์ทำได้ไงคะไหนพี่มีทำยังไงยักษ์ยักษ์อะคะ ไหนอุ๊ยอะไรอยู่ในเรือลูก ไหนอะไรอยู่ในเรือ อะไรคะ ตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะ แม
อื
ว
มใครพายเรือคะ ป๊าป๊า ป๊าพายเหรอคะ อืมอ่ะเปิดเปิดนะทำไมเปิดเปิดนะ อันนี้ตัวอะไรคะเนี่ย ลิงเหรอ ลิงหม่ำหม่ำอะไรอยู่ หม่ำหม่ำอะไรอยู่ กล้วยเหรอ อืม แล้วอันนี้ตัวอะไรเนี่ย ตัวเล็กๆเนี่ย มดเหรอ แล้วนี่ล่ะคะ นี่ นี่ก็มดเหรอ อืม
อะไรเขียวๆอะลูก ใบไม้ ไหน มีเขียวๆด้วยใบไม้ใช่ไหมคะ
นี่เปิดเปิด เปิดเปิด นี่ใครคะเนี่ย ปูเหรอ นี่ปู แล้วเนี่ย เสือ